สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน คุณได้ The Temperance กลับหัวส่วนเขาได้ 3 คทานะคะ ก็วันนี้ต้องมีการปรับตัวนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะทำกิจการอะไรนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องต้องแก้ไขนะคะ ปัญหาเฉพาะหน้าไป แล้วก็เรื่องของสุขภาพก็ต้องดูแลนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ก็อยู่ในช่วงที่คุณกำลังปรับตัวนะคะ ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ให้มันลงตัวมากขึ้น แฟนคุณได้3คทา เขาเองก็ตัดสินใจชัดเจนแล้วเนาะ ในความสัมพันธ์นี้ว่าจะไปต่อนะคะ แล้วก็รอคอยช่วงเวลาที่มันดีขึ้นนะคะ แบบมีเป้าหมายชัดเจน มีพลังงาน Let your friend help you นะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานแล้วเนี่ย ถ้าคุณทำเองไม่ไหวเนี่ย สามารถที่จะขอตัวช่วยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือว่าเจ้านายนะคะ ไม่ต้องทำคนเดียวนะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ก็อาจจะอาศัยคนกลางเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยให้ชีวิตคู่ดีขึ้นก็ได้นะคะ Improving health วันนี้ต้องดูแลสุขภาพนะคะ เน้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือแฟนนะคะ ดูแลเอาใจใส่กันให้ดีนะ